ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีดิฉันมาอยู่ที่ความสูง สองร้อยห้า สองพัน สองพันห้าร้อย นี่นะคะ นี่นี่คุณดู สองพันห้าร้อยสอง เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ ที่นี่คือ ดอยอินทนนท์ ตรงนี้ประวัติของเขานะคะ อยู่บนเทือกเขาถนนธงชัยที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่แบ่งระหว่างพื้นที่สามอำเภอด้วยกัน ได้แก่ จอมทอง แม่แจ่ม และสันป่าตอง ที่นี่คือจังหวัดเชียงใหม่ เขามีเรื่องเล่าบอกว่าห่างจากยอดดอยอินทนนท์ไปทางตะวันตก สามร้อย เมตร มีหนองน้ำแต่ก่อนมีนกกาไปเล่นน้ำ มากมายนะคะ เรียกกันว่า ดอยอ่างกา ต่อมาในสมัยพระเจ้าอินทรวิชัยนนท์เป็นผู้ครองนครเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ ท่านได้ให้นำ พระอังคารของพระองค์มาไว้บน ยอดดอยหลวงด้วยนะคะ ครั้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระเจ้าอินทรวิชัยนนท์ถึงแก่พิลาไลยแล้ว ธิดาของพระองค์ก็คือพระเจ้าเจ้าดารารัศมีนะคะ ก็คือเป็นชายาในรัชกาลที่ห้านั่นเอง จึงได้อัญเชิญอังคารของพระเจ้าอินทรวิชัยนนท์มาประดิษฐานไว้ บนสถูปในยอดดอยอินทนนท์แห่งนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นที่ สักการะของบุคคลทั่วไป อินทนนท์จึงเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลมาดูตัวเลข นี่นะคะ ตัวเลขตรงนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดสามสาม มีทศนิยมถึงสี่ตำแหน่งด้วยกันก็คือ สามสามสี่หนึ่ง เมตรนะคะ จากระดับน้ำทะเล ซึ่งมีอากาศเย็นตลอดทั้งปี ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่านี่นะคะ อุณหภูมิที่สูงที่สุดก็คือไม่เกิน ยี่สิบสอง องศา ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเขาบอกว่าอยู่ที่นี่ คุณเธอดูนี่ลบแปด แต่นี่ไม่รู้ทำปีไหนนะคะ ลบแปด องศาเซลเซียส ป่าก็จะเป็นลักษณะของป่าเมืองหนาว มีพันไม้แปลกที่หาดูได้ยากอย่างเช่น กุหลาบพันปีอบเชย พญาเสือโคร่งนะคะ แล้วก็พืชอื่นๆอีก มอสนี่คือเยอะมาก ผ่านมานี่เธอจะเห็นนะคะ เดี๋ยวฉันจะให้เธอดู แล้วก็ข้าวตอกฤาษีเฟิร์น ออสมันดา แล้วก็กล้วยไม้ต่างๆ อย่างเช่นรองเท้านารีนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น ที่ที่กรมป่าไม้เขาดูแลนะคะ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยว ต่างชาตินะคะ เธอฉันพาเธอมาดู ฉันพาเธอมาดูอ่าเฟิร์น คือมันสวยมากเนาะ พูดถึง นี่จะดูลักษณะของป่าเขา มันจะเป็นแบบเหมือนป่า ที่มีความชื้นมาก แล้วเธอดู เธอดู เธอดู คือแบบ นี่นะคะ ความชื้นไม่ต้องพูดถึงนะ ตรงนี้คนจับนะ แต่ตรงนี้เธอดู ป้าเธอ ปังไม่ไหว ตรงนี้คือแบบเลิศมาก อยากจะถ่ายรูป แล้วเธอดูตรงนี้ดิ เก๋ไหม ปังเก๋เนาะ สวยมาก คือมัน คือมันชื้นจนแบบมอส พวกเฟิร์น พวก พวกพืชแบบพวกเนี้ย เต็มไปหมดเลย เธอฉันดูหนาว ตอนนี้ก็คือน่าจะสิบแปดองศานะ สิบแปดองศาเซลเซียส <laughs> ขณะนี้ครีเอเตอร์ ได้มาถึงจุดนี้คือหมุดหลักฐานที่สูงสุดของแดนสยาม ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุด ตรงนี้นั่นเองคือจุดที่ฉันพูดถึงเมื่อตะกี้เนี่ย ที่ฉันบอกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดสามสามสี่หนึ่ง เมตร จากระดับน้ำทะเล อุณหภูมิสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบสอง องศาตลอดทั้งปีนะคะ
สวยงาม โอเค
ชอบ ชอบอันนั้นข้างบนมากเลย
ข้างบนนะจ๊ะ อันมากหลังคาที่มันมีน
อ่ะเดี๋ยวดิฉันขอ เธอดู เธอดู ฉันชอบ
หนูถ่ายให้พี่หน่อยแบบ
คือสวยมาก นี่พวกเธอเข้ามาดูในกล้องกับฉันนี่เธอสวยไหม
Everyone hi hi
อุ้ยเรามี สวยมากเลยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ
ออกไป
เธอดู ตรงนี้เก๋มากนะคะ อันนี้คือ
ปูนไปเดิน
เอ่อ
เดิน
นางพญาเสือโคร่ง แล้วก็รองเท้านาลี แล้วก็มี มีอันที่เขามีชื่อเสียงนะของเขาน่ะ เนี่ย เนี่ยคุณดูสิเนี่ย สวยมาก นี่เธอดู นี่เธอดู สวยเนาะ เธอว่าปังไหม ฉันว่าสวยมากเลยเธอ นี่เธอ
อะไรเก๋
นี่เธอ เธอ เธอ เธอสวยมากเลยเธอ
มันไม่เห็นฉัน
เออ เธอ กับทางเก่านะคะ ก็เลย นี่
เทศนิยายเลย
มันเย็นจริงๆเนาะ นี่ อันนี้คือตรงที่เจ้าดารารัศมีนะคะ เพิ่นก็ เอา อันนั้นเพิ่นมาอยู่ตรงนี้นะคะ เก๋เนาะ สวยเนาะ
อากาศกำลังดีค่ะ ไม่หนาวไม่ ไม่ร้อนไม่หนาวเย็น
ตรงนี้ก็คือเพิ่นเอารูปของ เอากระดูกของพ่อเพิ่นมาไว้ เจ้าดารารัศมี ดิฉันจะให้ทุกคนดูนะ นี่นะคะ แล้วฉันจะให้ทุกคนดูตรงทางขึ้นมามันจะเป็นเฟิร์นเนาะ ฉันต้องกลับกล้องใช่ไหม กลับกล้องไม่ได้ซะอีก เดี๋ยวฉันให้ดูนะคะ นี่นี่นี่ ไปทางนี้ ดูความแบบชื้นนะ เห็นไหมสวยมากเลย นั่นแหละ ก็จะกลับแล้วแหละ ตอนนี้ก็จะคังลงแล้วนะคะ ทางลงแล้ว ทีมงานคุณภาพก็เดินลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีคนนะ แดนสยามนี่จะถ่ายอีกก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย ป้ายที่บอกว่าสูงสุดในสยามดอยอินทนนท์ สองพัน กว่า แต่ว่า ตรงที่สูงจริงๆก็คือจุดโน้นเนาะ แต่จุดนี้ก็เป็นเหมือนเป็นจุดที่เป็นป้าย เดี๋ยวดิฉันให้ดู ต้นไม้ ที่อยู่ตรงป้าย เธอดู ป้าเธอดู ดูดูดู ดูเฟิร์นดูใดๆ คือแบบความอันนั้นมัน นี่นี่นี่พืชตัวนี้นุ่มมากเลยนะเธอนะ อืม นั่น นั่นคือ นี่ข้างหลังดิฉันนะคะ งั้นก็จะจบตรงนี้นะคะ See you next time.